นู่ถ่ายมันนี่ถ่ายมันนี่ ถ่ายมันนี่ความอ่อนแอของมันอะ แม่งอ่อนแอที่หมายเลย
ดู ดูแม่งเล่นปลา
แต่พีอะไรวะบอกดิยูเออะไร
สายพี USA ครับ P2
พี2อยู่ครับ ไม่ขนาดก็สายขาดไม่สายขาดก็ปลาหลุด
ไม่กัน
เฮ้ย ย้ำดิย้ำ
อุ้ยปล่อยจ้าปล่อย
เห็นไหมเห็นไหม
ย้ำดิย้ำ
อ้ยา
ไม่โดนเว้ย
ไม่ติดเลยต้องคนติด แต่นี่อายุแหละ แต่นี่อายุแหละ <laughs> ดนจังเลยทราบคนจุกเลย โอ้ หน้าต้องเลือกตามตัวนี้ ดนตรง
เรียบร้อย
สุดมันตั้งคนเลย
เบ็ดพิฆาตไม่เหลือครับ
ต้อง
ไม่น่าถึง ตัวนี้ดุมาก
ดนมัน ไม่เข้าใจเลย อย่างเนี้ย
นี่ครับ คิวUSA นะครับสับ ทีนะครับเรียกปลาได้ใจจริงๆนะครับเซรุกูโรด้วยคันในเกียร์ไทเทเนียม นะครับเบ็ดพิฆาต5โวนะครับตัวนี้ อมเบ็ดหายไปเลยนะครับ โอเคครับฝากด้วยครับกบคิว USA
ห้างบานมันเปียกได้
ถ่ายปลาหน่อย
คืนห้างบานเลย
อยู่ครับโอ้ยม้วน ตัวไม่ใหญ่มาก
กรอกเยอะเลยนะ
เรียบร้อย
กรอกเยอะ
ไซส์โลกว่าไม่ถึง2น่าจะ2ได้นะ โอ้ย เบ็ดพิฆาตครับ
มันดอนดูแบบ
นี่ครับ
มันใส่สายออก
เบ็ดพิฆาต5โอนะครับไม่เหลือสับรัวๆกบคิ้ว USA เดี๋ยว
ต้องนะตัวนี้
ตัวนี้น่าจะมี2รูได้ สีไม่ค่อยสวยนะครับสีจืดๆหางมันก็จะขาดๆหน่อยนะครับเพราะมันอยู่กันเยอะนะครับแต่ก็ต้องตีย้ำนะครับเคี่ยวแล้ว กบคิ้ว USA เซรุโรดคาเนเกียไทเทเนียม โอเคครับ
ถ้าไม่โต๊ะก็จะ ยัง
อุ้ยออกแล้วเว้ย
ไม่เย็น
ใหญ่เว้ย
ไม่เย็น อ้าว
โอ้ยใสสวยเว้ย ฉีดเรียบร้อย
ไอ้
หลุดพอดี
หาย
อุ้ยหลุดพอดี
หวัดเที่ยวนะ
หลุดบนเรือครับ
กล้องกึ่งได้ตัวนี้
นี่นะครับ กบคิ้ว USA นะครับเบ็ด5โฮนะครับเบ็ดพิฆาตเดี๋ยวให้ดูปลาครับ
กล้องกึ่งได้
ประมาณเกือบ3ตัวนี้ นี่ฮะ อุ้ยอ้วนตุ๊บเลย
เจ้ามันคลุกตีแหลก
เกือบ 3นะครับตัวนี้
มันคลุกตีแหลกไม่จุกที่
มันจิบน้ำนะครับเหยื่อผ่านหน้าพอดีไม่เหลือนะครับกบคิ้ว USA นะครับน่าจะถ่ายตอนกัดไม่ทัน เซรุโหดๆนะครับเมื่อกี้ กับคันเอเกียไทเทเนียม XT งานเขาเลยโอเคครับ
ได้ไหมพี่
ไปละ หยุดหน่อยมาเลย ที่เผลอครับที่เผลอย้ำอยู่นานแล้วครับ ย้ำอยู่นานแล้วครับ ย้ำอยู่นานแล้วครับโอ้ยออกแล้วครับออกแล้ว
ลองใช้เรือ
ออกแล้วครับ อุ้ย ตัวนี้มี5บวกแน่นอน อุ้ย ไทเทเนียมกับคิว USA อู้แรงดีมากอู้แรงดีมาก ปิ้งครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยออกบ้าไปเลย โอ้ย ปลาแรงดีครับ ปลาแรงดีมาก ย้ำอยู่เป็น10ไม้เลยครับตัวนี้ เจอเบ็ดพิฆาตเข้าไปไม่มีพลาด เรียบร้อย โอ้ย มาแล้วครับ
โอ้โห
ตัวนี้มี5บวกครับนี่ อีอ้วนเอ้ย
จะโดใส่เป้งเป้ง
แสงยังไม่ออกเลยอ้วน
เดี๋ยวดิ
แสงยังไม่ออกเลย
ที่ต้องมานั่งข้างนี้มืด
จริง
ถึงวันนี้
โอ้ย เจอจนได้นะครับไต่ได้เอเธอร์แล้วนะครับวันนี้ ไต่ได้เอเธอร์ฟรีนะครับ <laughs> แรงดีมากครับปลาตัวนี้ ไม่ได้เล่นชะโดหลายวันแล้ว
ยอดเลย
ตัวนี้น่าจะมี5นิดนิด สีสวยนะอ้วน
สีสวยมาก
เจอเบ็ดไอ้ห่า เจอเบ็ดพิฆาตเข้าไปนะครับ รู้เรื่องครับ โอ้ย จะหลุดแล้ว นี่ครับเบ็ดพิฆาต โอ้นี่เบ็ดพิฆาต เบ็ดพิฆาต 5 โอครับ เหมาะกับกบคิ้ว USA มากเลยนะ สีสวย
ว้า
นี่ครับ ยังใหญ่ โอ้ภาพแจ่มๆสักภาพนะอ้วนจะโพสโชว์หน่อย
โอ้
กบคิ้ว USA บวกเบ็ดพิฆาต 5 โอนะโอเคฝากด้วยกับคันไทเทเนียม 12 25 นี่เลยไทเทเนียม 12 25 สาย B USA นะครับ P3 นะตัวนี้เพราะว่ามาเล่นชะโดโดยตรงเลยโอเคฝากด้วยครับกับคันไทเทเนียมสาย B USA P3 นะครับตัก9แล้วก็ กบคิ้ว USA บวกเบ็ดพิฆาต 5 โอเค
เดี๋ยวได้เปิดกล้องมา
ไม่
ฮะ
แต่เปิดตอนเดียวว่า กัดอัดเลย
ไอ้ยะเหมือนกันเลย พอได้ยินเสียงตูมวุ้ด
เดี๋ยวปีเปิดอยู่ตั้งนานเลยถึงพอปีปิดตีได้ตามไม่ครับบึ้มมันเยอะอยู่
โดนแล้ว ไอ้ยะนี่ จี้อะไรมา
ได้
ได้นะ แบตเตอรี่แกจ้ามเป็ดเลยตัวนี้
ได้แล้วที่ดู
ตัวนี้นะตึงซี
มัน
ตูบจังก็แก
แต่ว่าที่เป็ดอันใหญ่วันนี้
แรงดีหยุดมวย
ไปได้โมในกลุ่มอะไรตัวนี้พอก็ปลายไหม
แรงดีบ้าไปเลย
ได้พ้นหลายๆตัว แต่แกก็ทวงแต่อันนะ
แรงดีนะอย่างนี้
แต่เรื่องนี้ผู้ออกบอกเรียวออกไม่หยุด น้องใต้รู้
ว่าเดี๋ยวต้องโดนจงนี่
ตัวรับลำโน้ได้หรือไม่ไม่รู้
อุ้ยตัวเล็ก ตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้เหรอ
ชะโดป๊อก
ไม่เห็นอยากกัดนะตัวนี้ มันจิบน้ำนะครับดูครับใส่ โอ้ยน่าจะมี2 โลได้ แต่สีสวยนะ สีสวยอยู่ เดี๋ยวปลาดูปลา โอ้ย วันนี้ทำคลิปยากมากนะครับเพราะว่าปลามันไม่ค่อยดุ เราต้องถ่ายเอาแบบมือกล้องถ่ายจนแบบกล้องร้อนไปหมดแล้ว ดูครับไซส์โอ้โหสีก็น่าจะ2 โลได้ใช่ไหมเว้ยขยับมาใกล้ๆดิ
ก็ประมาณ2 โล
ถ้าขยับมาใกล้ๆอาจจะมี 3-4 โลอะ โอ้ยกบคิ้ว USA นะครับบวกเบ็ดพิฆาตนะครับนี่ โอเคประมาณ2 โลกับไทเทเนียม 12 25 สาย Power Pool นะครับ USA Power Pool นี่ครับเหนียวๆเลย วันนี้ก็ยัง P2 เหมือนเดิม โอเคฝากด้วยกับกบคิ้ว USA ขนาด 5 เซนนะครับเบ็ดพิฆาต CO โอเคครับ อัด อัด
โอ้ย
ไปแล้วแหละโอ้ยกันหลงหลังนิดเลยอย่าตุ้งแรงอัดตึงอัดขึ้น อัดขึ้นอัดขึ้นโอเคโอเค นู่ถ่ายมันนี่ถ่ายมันนี่ ถ่ายมันนี่ความอ่อนแอของมันอะ แม่งอ่อนแอที่หมายเลย
ดู ดูแม่งเล่นปลา
โอ้โห
แต่วีอะไรวะบอกดิ USA อะไร
สายพี USA ครับ P2
P2 อยู่ครับ ไม่ขนาดก็สายขาดไม่สายขาดก็ปลาหลุด
ไม่กัน
เฮ้ยย้ำ
อุ้ย
โอ้เห็น
ดิย้ำ
ปล่อยจ้าปล่อย
ไหมเห็นไหม
ย้ำดิย้ำ
บอกเร็วเร็ว เดี๋ยวเชื่อไหมว่าขนาดเชื่อไหม
สวน ว่าคันหัก
ไม่มีทาง
ผมเปิดหน้าโลกหน่อยดิสัตว์
อุ้ย
น้ำขึ้นมา
3 โล อือหือ
สีสวยสีสวยได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยไอ้เหี้ยสีสวย
อุ้ยเขียวปัดเลย
ไอ้ดำสีดำสีดำยกนะเว้ยต้องยกนะเว้ย
โอ้ย
น้ำหนักเลยมัน
อย่ารีบยกนะให้ปลาหมดแรงก่อนอย่ารีบยก
คนจะหมดแรงแล้วเนี่ย
อย่ารีบยกอย่ารีบยกให้ปลาหมดแรงก่อน
เอาดิ
เหยื่ออะไรวะ
กบคิ้ว USA
โอ้โหสีไทเทเนียม
บวกตาเบ็ดพิฆาตสีไทเทเนียม
เหี้ย
ถ่ายที่ถ่ายที่ถ่ายกบคิ้วดิ
ยกชีวิตเลย
ทะลุ
ถ่ายกบคิ้ว
อย่างสวยเลยอ่ะ
ทะลวง
ก่อนที่จะยกปลาให้ไปกันตรงไหนอ้วน บอกมาดิอ้วน
ยกได้ ทีนั้นไม่กำมาลุกไปสู้เลย มาแค่
กอไป
เดี๋ยวนั้นมันอันตราย
กอไปถึงเกือบถึงเหยื่อเลยแล้วก็ยก กอไปเกือบถึงเหยื่อแล้วก็ยก
เอาดิ ยกดิ
เดี๋ยวดิเอา
ก็ไปเรื่อยก็ไปเรื่อย
สั้นอีกสั้นอีก สั้นอีก สั้นอีก
กูว่าคันหัก โอ้ย
ใหญ่เว้ย
ใหญ่ชิบหาย
เหี้ย ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยมาถือดิมาถือ
กบคิ้วพิฆาต กบคิ้ว USA
กบผิว
มั่วไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
รั่วรั่วเฮ้ยถือดิถื
รั่วแล้วกูอะ
อดิอ้วนตับเลย
ไอ้สัตว์
ตามเลยขึ้น
ระวังนะ
5ได้ไหมเนี่ย
ประมาณสี่ได้ตัวเนี้ย
สี่โป๊
โอ้ย เย้ย
สีอย่างสวย
แจม
สีไทเทเนียม
เหยื่ออะไร
กบคิ้ว USA
สาย PE Powerful บวกด้วย
สาย B Powerful
เปลี่ยนเมื่อคืน
P2 ครับ
อุ้ยดำปีเลยสัตว์ดำเลยอะดำแล้วเริ่มดำแล้วปลาดำ
โอเค
เฉียบ
ปีได้เลย
นั่นนะ
เอาเราไปกัน อ๋อได้
เรียบร้อย
สวยไปหนึ่งตัว
ชะโดสูงครับ
ลืมรถน้ำได้ รถน้ำลำนี้ขึ้นมาแล้ว
นี่ด้วยยังเลยวะซื้อมาเนี่ย
ตีสุ่มมองครับตัวนี้ กิปเปอร์ไม่เอามาอีกแล้ว นี่ครับเบ็ดพิฆาตนะครับ5 โอทะลุหัวกะโหลกฮะนี่ดูตัวเบ็ดนะครับ กบคิ้วUSAสับน้ำเรียกปลาได้ดีมากนะครับ ดูหางดิหางแหกนะครับแสดงว่าหางมันขาดแบบนี้แสดงว่ามันมีหลายตัวนะครับ ไซส์ก็น่าจะมี3 โลได้ตัวนี้ เซรุหัวโดดกับเอเกียไทเทเนียม XC โอเคครับฝากด้วยกับ กบคิ้ว USA
ดูเลยนะครับ
ปากเป็นมาเลย ถ่ายกบคิ้วดิ นี่ครับไซส์ครับดูครับตัวเล็กมาก ประมาณโลนึงได้ ได้แล้ว